เอาละครับผมก็สวัสดีเนี่ยผมก็มาพบกับโอ้ มือผมก็เนี่ยผม มาพบกับ Creeper TNT TH 2 นะครับผม ก็มาเจอผมอีกรอบเช่นเคยกับ Creeper ผู้สูญเสียช่องไปนะครับผมแหมหยุดพูดถึงอดีตมาพูดถึงปัจจุบันกว่าเนี่ยผมก็นะครับผม ในเมื่อว่าเราไปเล่นเกมผีแล้วถ้ามันเหนื่อยๆถ้ายังเรามาโยกเกมไม่ใช่นะผมเราก็ เรามาเล่นน้ำกันดีกว่านะผมเล่นน้ำที่ห้องผมไม่จ้า เหี้ยอะไรกูเนี่ยมุกเก่าจัดจัด <laughs> โอเคนะครับผม มา แต่ก่อนจะเล่นน้ำหรืออะไรเนี่ยผมเนี่ย ขอเลือกแว่นขอเลือกอะไรก่อน <laughs> ก่อนจะลงเล่นน้ำนะแต่เสื้อมันถอดไม่ได้อะเสียดายที่หายเลย โอ้โห โหใส่อะไรกูมาเนี่ย โอเคมา ไปทุกคนแม่ ช่วงนี้ก็คิดว่าฉันก็เครียดหน่อยนะเรื่องของการไปเล่นเกมผีนะก็คลิปเดียวเองเครียดอะไรนักหนาวะ <laughs> โอ้โหสวนน้ำที่นี่นี่มันช่าง มันช่างกว้างใหญ่ไพศาลซะเหลือเกินนะโอ้โหขยับยากเลยแม่ง เฮ้ยฉันจะเล่นอะไรก่อนดีนะ โอ้โหมีสาวด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สาวทักทายผมด้วยเป็นแกเนื้อหอมในเกมเลย <laughs> แต่ชีวิตจริงนี่ ผมไม่น่าเลยผมไม่น่าทำกันเลยผมไปเลิกกับผู้หญิง3 คนมา เสียดายมันคืออดีตครับลืมเถอะครับ เสียใจนี้นะนะผมมา ก่อนจะลงเล่นน้ำนี่ ตามมาอุ้ยเฮ้ยเป็นถ้ำมองเนี่ยไหมเนี่ยทุกคน ผู้หญิง2 คนช่างแม่งเถอะแล้วดูผมเดินดิ <laughs> โอ้โหเขาเรียกว่าตูดพิการเนี่ยผม ช่างมันเถอะป่ะลงน้ำไป โอ้โหนะครับผมเอาละ ลื่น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 เฮ้ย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  โดนน้ำโดนหน้าโดนหน้า เอาเฮ้ยเหรอ โอ้โห มืดไวจังเลย แต่มืดมืดนี่ฉันก็ชอบเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย โหมีคนตกลงมาด้วย มาทำให้ฉันนึกถึงบรรยากาศเก่าๆเลย เอาเป็นว่านะลิงก์ผมเนี่ยผมไม่รู้ลิงก์แบบนี้หรอกครับแต่ว่าผมจะใส่ชื่อไว้ให้ทุกคนไปหาเอากันนะ <laughs> แล้วผมก็จะมาบอกว่า แมปนี้มันเป็นอดีต แมปที่พี่แป้งเคยเล่นมาก่อนนะครับผมซึ่งผมไปดูในคอมเมนต์พี่แป้งของคลิปเก่าเมื่อประมาณ7 ไม่ดิ 6-7 ปีที่แล้ว ซึ่งในนั้นผมก็มีคนมาขอลิงก์นะผมไปมาขอลิงก์ map แต่ครับขอลิงก์ map หน่อยแล้วผมไปดูใต้คลิปหรือในคอมเมนต์มันไม่มีลิงก์ map เนี่ยผมก็เลยคิดว่าอ่ะในเมื่อไม่มีลิงก์ map ผมจัดให้ ผมไม่มีลิงก์ map เหมือนกัน แต่เดี๋ยวก่อน แต่ถ้าเกิดว่าผมหาลิงก์ map ไม่เจอ เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อให้ก็ได้ให้ทุกคนไปหาเอา หยิบพักเรื่องนั้นมาต่อเรื่องนี้กันดีกว่า เมื่อกี้ดู โอ้ Hola โอ้เธอเป็นเม็กซิกันเหรอเนี่ย โอ้ถ้าอย่างนั้นผมก็ Hola กลับ Hola สวัสดีโอ้ ไอฟอร์มอ้าวเฮียแต่เป็นดอบใช้เลย ไอฟอร์ม ฮ่าฮ่าอย่างข้าน่ะล่ะ ฮ่าฮ่าเข้ามาจากดินแดนโหดสลัดรัสเซียไงล่ะ ซูกาเบียน โอเคไป เอาละถ้างั้นผมขอ นั่งตรงนี้แล้วกัน ไป โอ้โห โห มันช่างเร้าใจ มืดๆแล้วมัน เดี๋ยว โอ้โห ลื่นดีแฮะ ไอฟอร์มรัสเซียอ้าวเขาบอกโอเค เมื่อกี้ผมคิดว่าไม่เร้าใจเท่าไหร่เลยว่ะเฮ้ยมัน ไม่ใช่สาย hard สำหรับเราอ่ะทุกคน นี่มันต้องอันนี้นี่เฮ้เอาละอยู่ในปืนใหญ่ไป โอ้โห โดดไม่โต โหแม่ง โอเค ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงหรือว่ามันถึงแต่ว่า ไม่มีเกาะว่ะ โอ้โหแล้วผมจะกลับยังไงเลยทีนี้ ไหนๆก็มืดๆแล้วแต่เอ้ยจะว่าไปมันกัดช่วงเช้าๆมันก็เฮ้ยมันดูสวยดีนะทุกคน โห แบบตั้ง 5-6 ปีสมัยก่อนนี่มัน สวยขนาดนี้เชียวเลย มันสวยมากเลยทุกคนผมบอกเลยผมไปดูในคลิปพี่แป้งมานะผมมันจะเป็นการ ช่างแม่งเถอะ ผมไปดูในคลิปพี่แป้งมานะผมนี่ชอบแบบนี้ตั้งแต่แรกพบเลยนะผมเหมือนชอบเธอแต่ว่าผมก็ทิ้งเธอไป เสียใจ ก็นั่นแหละครับผม แมปนี้นะผมมันสวยแล้วมันสว่างเอามากๆเนี่ยผมชอบมากเนี่ยผมนี่ เอาละหลังจากที่เราเล่นมัวอีลั่วอีตัวไปนะ ผมรู้สึกว่ามันยังมีอีกตรงหนึ่งนะผมมันมีจุดจุดหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ไปนะครับผม ใช่ครับผมเพิ่งมารู้อีกทีหนึ่งคือเอ้าเดินบ่ได้ กดผิด กดดวงตาแล้วมันเดินไม่ได้สงสัยมันเอามีเอาไว้แค่แบบว่าอยู่ในสไลเดอร์แล้วมั้งนี่จุดนี้ผมที่ผมไม่ได้ไป เฮ้ยอ้าว เฮ้ยเดี๋ยวคิดจะเช้าก็เช้าคิดจะมืดก็มืดอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้โห เล่นแบบ สาวๆในชุดบิกินี่ เข้าไปแล้วเฮ้ยถ้างั้นผมตามรอยเธอไปดีกว่าไปเลย โอ้ลีชิตเดี๋ยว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 กูตกแมป กูตายเอือ ส่วนสนุกนิ่งไม่ปลอดภัย โอ้โห มันช่างเจ็บซะเหลือเกินนะครับ ถ้างั้นเราเข้าไปต่อแล้วกันนะครับผม เดี๋ยว ผู้คนนี้แบบนี่กาดทำไมสวนสนุกที่นี่ไม่มีความปลอดภัยเอาซะเลยอ่ะดูดิผมได้ตายไปรอบนึงแล้วนะโอ้โหเจ็บจังเลย
ก็มันเปิดมานานแล้วทำไงวะ เจ็บก็ไปหาหมอดิมาถามกูทำ
ฮะ จริงเหรอ
อะไร เออไง
ตายแล้วฉันไม่น่ามาเลย
เออ ไม่ต้องมา
แต่คนสำหรับอย่างผมแล้ว ฮาร์ดอย่างเงี้ยผมชอบดี อะไรที่ท้าทายนะผมทำได้เพื่อครอบครัว เดี๋ยวไม่ใช่ละ เอาอะไรดีชุดอะไรดีชุดอะไรดีชุดเอาไม่หัวดิ เอาหมวกวาคิลี่นี่แล้วกัน <laughs> แม่งใน Blox Fruits ก็มีว่ะ กึบกึบ โอเคโอ้โหกูใส่มาซะมั่วเลย เผามิงเลย <laughs> กางเกงลายดอกโอ้โห สเต็ปไหนวะเนี่ยกู ความเท่และความโหดนี่กูหายไปเลยเมื่อเจอแบบนี้ โอเค เดี๋ยวไป ยังเหลืออีกเยอะเลยผมไม่ได้เล่นเนี่ย อันไหนดีอันไหนดีอันนี้ดีไหมนะ โอ้โห เอาละ ใช้วิธีเล่นงี้ ไป3 2 1โดด ไปเลย let's go โอ้โห เฮ้ยผมชอบวันนี้ว่ะทุกคน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะผมชอบเลย let's go โอ้โอ้โอ้โดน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 โอ้เฮือเฮือ โคตรหนุกเลยทุกคน ไหนๆว่าไหนๆก็นะคลิปมันจะจบแล้วนะครับผม วันนี้เราต้องจัดหนักไปเลยเนี่ยผม ลองเล่นอีกอันหนึ่งนะครับผม อันไหนวะอันไหนวะ เอ้ย เฮ้ยนึกว่าแต่เลือกอยู่แม่ง เดี๋ยวผมเห็นอันนึงอ่ะทุกคน ขาวๆเนี่ยเอ๊ะขาวๆนี่ผม อันนี้ผมขาวๆขาวๆถ้างั้นเดี๋ยวตัดไปตรงตอนที่ผมไปถึงสไลเดอร์อันนั้นแล้วกันนะครับผมไป let's go let's go ก็นะครับผมตอนนี้ผมก็กลับขึ้นมาแล้วนะผมโหแม่งหาโคตรนานเลยนะผม แต่ไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรที่ฉันหาไม่ได้แล้วนะโอ้โห เอาแล้วนะผมไป ไปอย่ามัวรีรอไปโดด let's go โอ้โห เดี๋ยว อือหือ หันจอแทบไม่ทัน เอาโดนหน้าโอ้โหหน้าหล่อๆผม เป็นรอยหมดแล้ว เฮ้ยต้องไปฟ้องร้องซะแล้ว นี่คุณเจ้าของทำไมสไลเดอร์คุณถึงไม่มีถึงอะไรนะไม่ได้รับความปลอดภัยอย่างนี้ล่ะฮะ
ว่าไงครับ ก็มันเปิดมานานแล้วมึงจะทำยังไงวะ
โถไม่น่าเลยเรา เอานะผมก็นะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมเพราะว่ามันโหผมต้องการทำให้คลิปมันแบบ10 นาทีกว่าเนี่ยผม เดี๋ยวไม่ต้องห่วงว่าทุกคนจะไม่ได้ดูแค่นี้นะผมจะทำอีก EP นะผม EP 2 EP 3อะไรเงี้ย แต่อาจจะได้ถึง EP 3ก็ได้สูงสุดนะ <laughs> ถ้างั้นผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย คุณเจ้าของร้านรับผิดชอบหน้าหล่อๆผมเลยนะ
ไม่เกี่ยวกูเว้ย